ดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน จะพามาหากบหาเขียดเด้อจ้า เท้า
สวัสดีครับ
หมานบ่หมานก็ติดตามยายเด้อจ้าเด้อ พาลงท่งหาเขียดหากบอีกแหละ น้ำก็บกหมดเลยเด้อจ้านี่ มาแล้วเด้อจ้า โตแรกแหกหมานเด้อจ้า เห็นบ่พี่น้อง ป๊าด โตใหญ่ตัว
งามสวยๆ
โตกำลังงามๆเลย เด้อจ้า โตที่สองเด้อจ้า เห็นบ่พี่น้อง โตใหญ่ๆ ป๊าด หงายท้องขึ้นมาเบิ่ง
หงายแล้ว
ป๊าด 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 สองแต้มแล้วเด้อจ้า เด้อจ้า พี่น้อง ตัวหนึ่ง เอาหงายท้องมาทั้งพี่ โอ้ย ใหญ่เนาะจ้าเนาะ สามแต้มแล้วเด้อจ้า มานี่ก็เด้อจ้า
กบตัวนั้นเด้อพี่น้อง
หันมาตัวนี้มึงเถา ใกล้ๆเบิ่ง
ใกล้ๆล่ะ
ไอ้ อุ้ย ตัวใหญ่เลยล่ะจ้า สี่แต้มแล้วเนาะเถาเนาะ
เนี่ย
สี่แต้มแล้วเนาะ แม่นบ่
แม่น
มาเลยจ้า ได้อีกแล้วเด้อจ้า ตัวหนึ่งเด้อจ้า ให้เถา เอาเบิ่ง ตัวใหญ่เนาะ
ใหญ่แล้วเนาะตัวนี้
อู้ แถวนี้มีตัวใหญ่ๆ บ่แม่นกบบ้านหัวหน้า ตัวน้อยหน่อยเด้อจ้า นี่ตัวนี้กบ ตัวใหญ่อยู่เด้อจ้า แต้มที่สี่ แต้มที่ห้าแล้วเด้อจ้าเด้อ พ้ออีกเลยเด้อจ้า ตัวหนึ่งเด้อจ้า เจ้า
ตัวหนึ่งพี่น้อง
เห็นบ่ หงายคอ
หงายท้อง
หงายคอต่อขึ้น อุ้ย ตัวใหญ่ๆ ห้าแต้ม หกแต้มเลยเด้อจ้า
พ่อเนี่ย
ปันกัน ปันกัน
ปันกันเด้อ อุ้ย
เออ
อุ้ย
คู่เลยพี่น้อง
ปีนทองตาทอง ไห โอ้ย
อุ้ย เอา
สมังคักเลย
จับสองมือเลยพี่น้อง
อุ้ย มาว่าคือเมียสิ
โอ้ย
เบิ่งกล่องนี่ก็ได้
เอา
อ่ะ มัน
สองตัวเลย
โอ้
ปาด
รัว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 
สู้บ่ไหวดอก สู้บ่ไหวดอก
สู้บ่ไหวก็มาจับกล่องก็ได้กินดอกมื้อนี้
เอา
ด้วยกันคือเก่า
เฮาสิไปเฮ็ดหยังกิน
สวัสดีจ้า
ปาด นี่นะเบื้องหลังนางเอกสด เออ คักเนาะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ พ้ออีกแล้วเด้อจ้า ตัวหนึ่งเด้อจ้า อยู่ในไงที่เฒ่า โอ้ย ไงงามเนาะ
เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เพิ่นหลุดลึกแน่อยู่
โอ้ย ตัวใหญ่ตัวงามเนาะจ้าเนาะ มา มา มาหากับยายเด้อมื้อนี้ มานมานเก็บ หารัวๆไปเลยบัดนี้ เจ้า เอ้า
นี่ เด้อพี่น้อง
ปาด ตัวนี้ ปาด ปาดไงขึ้นมึง ไห้
ตัวนี้ใหญ่
เห็นหุงบ่พี่น้อง อู้ ตัวใหญ่เนาะมื้อนี้ ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่เลยแหม เออ นั่น เออ ยัน
ปวด
ปวด ปวดเลย ได้อีกแล้วเด้อจ้า ตัวหนึ่งเด้อ
ตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง
หมานหมานหมานอีกแล้วจ้า หมานอีกแล้ว จ้า
งามๆ
ยายนับบ่ได้ดอกบัดนี้
ยายนับ
หมานอีกแล้วเด้อจ้า
ตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง
ตัวหนึ่งเด้อจ้า หันมาทางพี้ หมานหมาน รัวๆ ไปเลยวันนี้ จ้า พ้ออีกเลยเด้อจ้า ตัวหนึ่ง อ่ะ เราเห็นหุงบ่คอย
นี่เด้อพี่น้อง
เห็นบ่ ตัวใหญ่ๆ อยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ใหญ่ๆ อยู่
โอ้ย อยู่นำกันเป็นจุ่มเลย
อีกแล้วเด้อจ้า ตัวหนึ่งนะเจ้า ไงไงไง
น้ำโด่งเลย
ครับ พี่น้อง ผมได้ตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่
ได้กับตาร่องก็สิได้สองตัว
หมานหมานหมาน
หาคือกัน
เปิดจับ อุ้ย นะ หมานหมานดีเลยเด้อจ้าเด้อ ไหเขาไห ไห เห็นบ่พี่น้อง
พี่น้อง
เห็นบ่ตัวใหญ่ๆ เออ เฮ้ย เออ หงายท้องขึ้นมา เฮ้ย
ขาวจั๊วะ
ขาวจั๊วะเลย ตัวใหญ่เนาะสาวเนาะ
เห็นแล้ว
หมานหมานหมาน เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่
เห็นแล้ว
เห็นยังตาเพิ่นนั่น เอ้า เออ นั่น
พี่น้อง
เห็นบ่พี่น้อง เห็น เห็น เออ ตัวใหญ่เนาะเฒ่าเนาะ
ตัวใหญ่เนาะ
เต้นดวงเข้าไปเลย เห็นบ่ นั่น เห็นบ่ เห็นออกไปนำแล้วพุ่นเลยติ นะ เห็นกบได
กบจัง
กบมีอยู่ เขามาหม่องนี้แหละ
นึกว่าเป็นเขียดอีโม่
กบ โอ้ย
กบก็ต้องเห็นกบ
เต้นเขามาพี้แหม อย่าหายแหมล่ะ
กบก็ต้องเห็นกบเลยเนาะพี่น้อง
<laughs>
น่ะ
เขาไปพี้แหละ หาเบิ่ง
หาแล้ว
ดอกเนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่พี่น้อง นี่เด้ โตบักงามเลยแหละพี่น้อง นี่อยู่ในไงซ้ำนี่ นี่ พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ ยายบ่ เห็นบ่นี่ นี่ นี่ หมานหมาน ยายบ่เห็นหุง โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง แสง แสง นี่ พ่อจ้อยบ่ ไงมัน ไงมัน นี่ไงมันงามๆ เนาะพี่น้องเนาะ เด้อจ้าเด้อ
นี่พี่น้อง
หัน หัน
หันหัว
โอ้ย ตัวใหญ่เนาะ หมานหมาน รัวๆ ไปเลยวันนี้ หมานหมานเด้อ ลูกเจ้ยกับลูกวิทย์ กำลังย่างไปหม่องใหม่เด้อจ้าเด้อ ไปหาหม่องใหม่แล้ว ย้ายหม่องเด้อจ้า โอ้ย เนี่ยมึงคนเด้อพี่น้องเด้อ ยายว่าลงไปดอกมาที่ไม้ใหม่ คนเต็มเลยพี่น้อง บ่เห็นแล้วอะ ยายก็จะนั่งอยู่นี่แหละ ยายเมื่อย <laughs> หม่องใหม่แล้วเด้อจ้า หมานบ่หมานก็ติดตามอีก หม่องที่สามล่ะ เออ
โอ้ย ก็ตั้งสี่แหละ
<laughs> สิหมานบ่ได้
น้ำยังอยู่
น้ำยังอยู่ เช้า มาสองสามงานแล้ว ไปไป ได้บ่ได้ก็เมือเฒ่า ไปหา หา
เมื่อจะได้สิเอากบ
กบ ไม่ยังเขา
ปลาสะเดิด
ปลาสะเดิดก็มีอยู่ติ <laughs> เอ้า ร้านป้าหยัง ปลาสะเดิดอีกแล้ว
จะวางจะข้าว
ยายบ่ได้ ยายก็บ่เอาดอกเด้อ หม่องนี้นี่ เบิ่งห้อยเขาหา มุ่นหมดพี่น้องเอ้ย ยายบ่ได้ ยายก็บ่เอาดอก พอไปเฮือนแล้วแหละ เฒ่าเมื่อยล่ะ
เมื่อยก็เมื่อย
ไห ไห
นั่นเด้
เจ้าท้อง
นั่น
เห็นบ่พี่น้อง
เดี๋ยว เดี๋ยว
อุ้ย มาเบิ่งนำกัน
เดี๋ยวให้ช่องเฮาออก ออกนำแม่
นี่ อุ้ย เฮาพ้อตัวน้อยเนาะ เจ้าท้องพ้อตัวใหญ่ ดำขุนลืม
ดำขุนลืมอยู่ ขาก็เห็นขา
เอาเฟืองอันนี้ออกให้ผมหน่อยนี่
โอ้ย จะเป็นเหรียญคอขาก เห็นแต่ว่าหออยู่ซื่อๆ
งามเนาะ
เอาจับ จับ
เดี๋ยว
เบบนี่
นี่
ไงมัน ไงมันงาม งามงามพี่น้อง โอ้ย จะได้มันก็สินำให้พ้อเลยแหละ เห็นบ่ นี่ไงบักอย่างงามๆเลยนี่ หายจ้า หาย เห็นบ่จ้านี่ เห็นบ่พี่น้อง
จึ๊บ
นี่ พี่น้องเอ้ย หมานหมานหมาน สองแต้มละสองงานนี่ งามเนาะ เอาเบิ่ง ยายสิถ่าย
ภาพนิ่งมาติ
อุ้ย เฮ้ย ตัวนี้งาม
เด้ ห่วย
นี่ เจอจนได้เลยเนาะ
ญาติกันถ่ายครับพี่น้อง
นี่ นี่
เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่
เห็นบ่ สาวเจยพ่อ
เห็นบ่
นี่ เปิดมาหังพ่อไปเรื่อยแม่พี่น้อง
นี่
หมานหมานหมาน เมื่อยบ่พี่น้อง ไปไปไป เออ อุ๊ย คูบคูบ พอได้กินได้อยากอยู่เนาะจ้าเนาะ นี่ ของตาทองเด้อจ้า นี่หมานๆ แล้วก็ตัวนี้มีหยังเขาเอิ้นหยังนี่
เขียดอีมื่น
เขียดอีมื่นเด้อจ้า เห็นบ่จ้า คันชอบคลิปยายไปหากบรัวๆ ไปเลยวันนี้ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า ถ้า <laughs> ยายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อละเด้อจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ